สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์ของโครงงานที่ใช้วัดอุณหภูมิและแสง โดยที่อุปกรณ์จะมีดังนี้นะครับ หนึ่ง สาย Micro ยู เอส บี นะครับ ใช้ในการเชื่อมคอมกับตัวบอร์ดนะครับ และเอาไว้ใช้จ่ายไฟเลี้ยง และส่งโค้ดที่เราเขียนกับโปรแกรม Arduino นะครับ สอง คือสาย jumper นะครับ อันนี้เป็นหัวเมียๆนะครับ เอาไว้เสียบกับขาของอุปกรณ์ครับ สาม นะครับ จะเป็นตัวบอร์ด อี เอส พี แปดสองหกหก นะครับ ตัวนี้สามารถเชื่อมกับ Wi-Fi ได้นะครับ มีขาเอาไว้รับส่งสัญญาณนะครับ และจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์เซ็นเซอร์ที่เชื่อมกับบอร์ดนี้นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ มีทั้งหมด สอง ตัวนะครับ ตัวแรกนะครับคือเซ็นเซอร์ ดี เอช ที หนึ่งหนึ่ง สามารถใช้วัดความชื้นได้นะครับ แต่ว่าจะมีความคลาดเคลื่อนอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ วัดอุณหภูมิได้ แต่จะมีความคลาดเคลื่อนบวกลบ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีทั้งหมด สาม ขานะครับ อ่า มีขาบวก อ๋อขอโทษครับ ขาบวกอยู่อันนี้ ขาบวก ขาลบ แล้วตรงกลางเป็น อ่า ขา Data นะครับ เอาไว้ส่งข้อมูลเข้าสู่บอร์ดครับ ตัวที่สองครับ เป็นเซ็นเซอร์วัดแสงนะครับ บี เอช หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ นะครับ มีทั้งหมด ห้า ขานะครับ สามารถวัดแสงได้ หนึ่งถึงหกหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบห้า ลักซ์ ความละเอียดอยู่ที่ สิบหก บิตนะครับ ใช้ไฟเลี้ยงในการจ่ายไฟครับ
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการประกอบนะคะ ซึ่งเราก็จะมาเริ่มจากการเชื่อมตัว jumper นะคะ กับ ดี เอช ที หนึ่งหนึ่ง กันเลยนะคะ โดยที่สีเขียวนะคะ อัน อันนี้คือตัว ดี เอช ที หนึ่ง นะคะ สายสีเขียวนะคะ ก็จะคือไฟบวก สายสีส้มคือไฟลบนะคะ แล้วก็จะสายสีเหลืองเนี่ยก็จะเป็นขา Data นะคะ ในการเชื่อมเนี่ยต้องดูที่ขาบอร์ดนะคะ ไฟบวกเนี่ยให้เริ่มจากขาที่หกนะคะ นับขึ้นจากข้างล่างของบอร์ดทางซ้ายมือนะคะ อันนี้จะเป็นเวลาหันบอร์ดเข้าตัวเองฝั่งนี้จะเป็นฝั่งซ้ายมือนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ส่วนไฟลบนะคะ ก็จะอยู่ขาถัดไปหรือขาที่เจ็ดนะคะ ส่วนสาย Data สายสีเหลืองเนี่ย ก็จะเชื่อมกับขาที่สี่นับจากข้างบนนะคะ หรือว่าที่เรียกว่า เอส บี ดี สาม นะคะ ก็จะได้หนึ่งเซนเซอร์แล้วค่ะ ต่อมานะคะก็คือจะเป็นการเชื่อมกับตัว บี เอช บี เอช หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ นะคะ ตัวนี้ เอ่อ เราก็จะเชื่อมเสียบสาย เราเริ่มจากสายสีน้ำตาลนะคะ สายแรก สายริมสุดตรงนี้นะคะ ก็จะเชื่อมสายสีน้ำสายสีน้ำตาลนะคะ จาก วี ซี ซี เนี่ย ไปเชื่อมกับขาที่หนึ่ง ด้านขวาของบอร์ดนะคะ สายที่เราก็จะเชื่อมกับ เชื่อมจาก วี ซี ซี นะคะ ไปที่ เอ่อ เชื่อมกับขาที่หนึ่งนะคะ นับจากข้างล่างค่ะ เพื่อเป็นข้างล่างตัวนี้ ส่วนสายสีขาวนะคะ ก็จะเชื่อมจาก จี เอ็น ดี นะคะ ไปที่ขาที่สองนับจากข้างบนค่ะ แล้วก็สายสีน้ำเงินนะคะ ก็จะเชื่อมจาก เอส ซี แอล นะคะ ไปที่ขาที่สองนับจากข้างล่างค่ะ แล้วก็สายสีม่วงนะคะ ก็จะเชื่อมจาก เอส ดี เอ นะคะ ไปที่ขาที่สามนับจากข้างบนค่ะ
และต่อไปนะครับคือส่วนของเขียนโค้ด โดยจะใช้โปรแกรม Arduino ในการเขียนโค้ดครับ โดยสร้างโดยให้เริ่มจาก Sketch แล้วเข้าไปที่ Include Library ต่อไปก็เป็น Manage Library ครับ ให้โหลดตัวที่เป็นตัว Blynk นะครับ มันก็คือส่วนของหน้าตาตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้โหลดมา เสร็จแล้วไปที่ไฟล์ แล้วกดที่ example และให้เลื่อนหาคำว่า Blynk ครับ แล้วเข้าไปที่ Blynk Adjust แล้วก็เลือกที่ Blynk Adjust อี เอส พี แปดสองหกหก ครับ และจะได้หน้าต่างนี้มา แล้วก็ใช้อันนี้ครับ แล้วก็ไปก๊อป แล้วก็ไปก๊อปโค้ดที่ครูได้ให้มาครับ โดยใส่โค้ดเสร็จลงไป หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ ส่วนสองบรรทัดนี้ได้มาจากไหนก็คือได้มาจากใช้โปรแกรม Blynk ในการสร้างนะครับ โดยกด New Template แล้วก็เลือกเป็น ห้าศูนย์แปด ตั้งชื่อตามที่เราจะตั้งชื่อตามที่เราต้องการเลยครับ เป็นโปรเจกต์ที่เราจะทำ แล้วก็ให้เลือกเป็น อี เอส พี แปดสองสอง แล้วหลังจากนั้นก็กด Done ครับ เสร็จให้มาเลือกที่ Data Stream แล้วกดบวกครับ แล้วให้เลือกเป็น Virtual Pin ครับ หลังจากนั้นก็ตั้งชื่อกำหนดให้เป็นออกกำหนดให้เป็นอุณหภูมิกับไฟครับ ตั้งอาจจะตั้งเป็น temp อาจจะตั้งเป็น temp ครับ แล้วก็กำหนดให้เป็น วี หนึ่ง และส่วนนี้ให้เปลี่ยนเป็น integer ครับ แล้วกำหนดให้อุณหภูมิอยู่ที่อาจจะเป็นร้อยหนึ่ง แล้วก็สร้างครับ เป็นสีก็ได้ เป็นอันนี้ และก็สร้างอีกตัวหนึ่งให้เป็นไฟ ทำเหมือนเดิมครับ แล้วก็เป็น light และกำหนดให้เป็น วี สอง แล้ว unit ให้เป็น lux อาจจะกำหนดไฟให้เป็น หนึ่งพัน อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยน แล้วก็กด create ครับ ลืมไปว่าส่วนตรง temp ต้องแก้ตรงนี้ให้เป็นเซลเซียสครับ และต่อไปให้มาดูที่ เว็บ dashboard ครับ แล้วก็ลากนี้มาเพื่อกำหนด ลากนี้มาเพื่อกำหนดว่าให้ อ่านค่าได้ อาจจะเปลี่ยนสีให้เป็น สีที่เราต้องตามต้องการเลยครับ ส่วนนี้เป็น temp แล้วอันนี้อีกอันหนึ่งก็จะเป็น เป็น light อาจจะกำหนดให้เป็น สี นี้ก็ได้ครับ และส่วนที่เราต้องนำ นำไปใช้ก็คือให้คัดลอกตรงนี้ครับ แล้วก็มาใส่สองบรรทัดนี้เพื่อในการรันเข้าบอร์ดตัวเอง
และต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนของแอปพลิเคชันนะครับ หน้านี้ก็คือเรากำลังเชื่อมต่อ Wi-Fi ต่อเข้ากับบอร์ดนะครับ แต่ว่าต้องใช้ Wi-Fi ตัวเดียวกันนะครับ เรียบร้อยครับ อันนี้ก็คือให้ตั้งชื่อบอร์ดครับ แต่ก็ใช้ชื่อที่กำหนดมาให้นะครับ แล้วก็เลือกไปที่บอร์ดที่เชื่อมต่อไว้ แล้วกดไปที่เครื่องหมายบวกครับ แล้วก็เลือกคำว่า gauge นะครับ แล้วกดนะครับ แล้วก็จะได้มาครับ เราเลือกไปที่ temperature วี หนึ่ง นะครับ แล้วตั้งชื่อว่า temp นะครับ T E M P นะครับ แล้วก็เลือกสีตามใจชอบได้เลยครับ ต่อไปนะครับก็ทำเหมือนกันนะครับ แต่ว่าคราวนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นเลือกคำว่า light วี สอง นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อเป็น light ครับ L I G H T แล้วก็เลือกสีตามใจชอบได้เลยครับ และทางด้านซ้ายนะครับ ก็เป็นค่าที่บอกอุณหภูมินะครับ ด้านขวานะครับ ก็จะเป็นบอกค่าวัดแสงครับ และที่เห็นนี่นะครับก็คือเซ็นเซอร์วัดค่าแสงไม่คงที่นะครับ ซึ่งเกิดจากถ้าในที่ที่มีแสงมากนะครับ ค่าเซ็นเซอร์ก็จะขึ้นสูงนะครับ และสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ